วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับซื้อ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับของแม่หมู มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับแม่หมูคือเก่าทางช่องร้านส้มตำแม่หมูตกครกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมูกับพ่อหมูในเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แม่หมูกับพ่อหมูก็ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองคือเก่าค่ะ บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นตำบักหุ่งเผาปลายังยืนหยัด อาชีพเก่าคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มีเวลาก็มาพบพ้อพี่น้อง มื้อนี้หมูต้มไปเรียนพิเศษค่ะแม่ก็บ่ได้ปวดหัวนำพอปานใดก็เลยได้มีเวลามาพบปะพูดคุยกับ FC เนาะค่ะเนาะ
พ่อหมูก็อยากเล่าความฝันให้ฟัง
ฝันว่าจังซั่นเถาะ
ครับผมสวัสดีครับผมพ่อหมูตกโคเนาะ
เอา
พ่อหมูสองคืนซ้อนๆครับอยากเล่าความฝันให้ฟังบ่ได้ออกคลิปโดนแล้วครับผมอาจสิลืมพ่อหมูพ่อหมูขออนุญาตเอาปากออกหน่อยนึงเนาะเพราะบ่เห็นหน้าตาพ่อหมูก็สิว่าพ่อหมูเปลี่ยนไปบ่ ไปใส่กำปากมาบ่คือปิดคักแท้โควิดครับช่วงนี้เนาะ พ่อหมูฝันอยู่สองคืนซ้อนครับผมฝันเห็นรถป้ายแดง ป้ายแดงคันนั้นมันเป็น5038ครับผม ว่าเพิ่นเอามาส้นนี่แหละครับ ส้นเต้นพ่อหมูตะวาบุยุบครับผมเป็นดุ้งออกไปครับผมดุ้งออกไปตะวาในความรู้สึกพ่อหมูว่ามัก38กับ8580ครับมานี่เมื่อคืนนี่ฝันอีกเทียนึงครับผมแต่ว่าจักสิเป็นตัวเดียวกันบ่ พ่อหมูฝันว่า เพิ่นการไฟฟ้าครับของไชยวานนี่แหละเนาะอันนี้เป็นความฝันเนาะขอพาดพิงถึงเพิ่นหน่อยนึงการไฟฟ้าไชยวาน เอาไก่มาให้3โตว บาดนี้เพิ่นอุบอิบกันเพิ่นว่า สิไปซื้อไก่บ้านเบิดเลยก็บ่ได้ว่าซั่นเลยซื้อไก่เหนียวมาป่น2โตวและไก่อ่อนบ้านตัวหนึงครับว่าฟักใส่กันเด้อพ่อหมูเฮ็ดใส่กันแกงให้แน่ว่าซั่น ไก่3ตัวนี่อันนี้ซื้อเบิดมันสิเบิดหลายว่าซั่นก็เลยซื้อไก่เหนียวมาเพิ่ม2ตัวไก่บ้านน่ะตัวหนึงสิแพงกว่าหมูว่าซั่นเอามาเฮ็ดให้พ่อหมูเฮ็ดให้กินจับไก่3ตัวพ่อหมูก็เลย ต้มให้กินครับผมไก่3ตัวน่ะพ่อหมูเฮ็ดเป็นตอนตอนปนกันเอาไก่เหนียวไก่อันบ้าน ปนกันครับผมในความฝันพ่อหมูตื่นขึ้นมาพ่อหมูก็เลยคิดพ้อกับ รถที่ว่าเอามาส้นฝันว่าคืนก่อนนี่รถป้ายแดงส้น5083กับฝันถึงไก่เมื่อคืนนี่ก็เลยมักเป็น93 83 53ครับผม พ่อหมูคิดว่างวดนี้ น่าสิมี8กับ3บ่8กับ9กับ3ครับ3ตัวนี้พ่อหมูมักแห้ง893 398ครับ คือในความฝันตีซอยพ่อหมูเนี่ยครับไก่3ตัวตาเพิ่นขามาแล้ว ครับ
ใกล้ตาย
ไก่ตายแล้ว สามโตให้พ่อหมูเฮ็ดให้กินไก่เหนียวสองไก่บ้านตัวหนึงว่าซั่น การไฟฟ้าว่าแกงให้กินแน่ว่าซั่นก็เลยต้มให้เพิ่นเมื่อคืนนี้บ่ได้แกงเลยเป็นต้ม กับ ฝันว่ารถป้ายแดงส้นป้ายแดงมันสิเป็น5083ครับผมส้นบ่ยุบแตว่าดุ้งออกครับผมข้างหลังท้ายนี่ส้นล่ะ เดินหน้าไปดุ้งออกมาหมุนเบิดทางท้ายนี่ครับพ่อหมูก็ แต่คุยกับผอ.เพิ่นอยู่ก็เป็นรถผอ.นะครับป้ายแดง เพิ่นออกมา3งวดแล้วแต่ว่างวดที่4นี่มันสิออกให้เพิ่นบ่แต่ว่าพ่อหมูฝันเกี่ยวคักฝันเกี่ยวแน่FC ของพ่อหมูแม่หมูพิจารณาความฝันซอยพ่อหมูแน่ครับผมว่ามันสิออกมาลักษณะไหนความฝันพ่อหมู2คืนซ้อน พ่อหมูก็เลยมัก893 583 593หมดเลยครับ4ตัวนี้พ่อหมูว่า พ่อหมูมักหมุนได้เลยครับผมงวดนี้น่าสิมี3คือ8คือ9ท่านผู้ชมล่ะ FC พ่อหมูแม่หมูล่ะตีความฝันคอมเมนต์มาบอกให้พ่อหมูแน่เนาะว่าความฝันฝันเห็นไก่3ตัวนี่เป็นลักษณะใดรถป้ายแดงนี่ลักษณะใดพ่อหมูเอ้ยตัวนี้เด้อพ่อหมูก็สิได้ เอามาเล่น พ่อหมูสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับเด้อลอตเตอรี่รัฐบาลอย่างเดียวห้ามเล่นใต้ดินครับผมเพราะว่าใต้ดินส่วนมากสิอัน <laughs> เล่นรัฐบาลนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้พ่อหมูก็อยากฝากให้ FC ทุกคนแวะเวียนมาหรือหมดโควิดว่ายามพ่อหมูแน่พ่อหมูคิดฮอดบ่ได้ออกคลิปโดน พ่อหมูก็อยู่กับแม่หมูคือเก่าเนี่ยแหละครับย่างปลาเผาปลาส้มตำตำบักหุ่งไปก็คิดฮอด FC ทุกคนสำหรับคลิปนี้พ่อหมูก็อยากฝาก ให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคโควิดออกจากประเทศไทย ให้เบิดไปภายในปีนี้นะครับเนาะพ่อหมูก็สวัสดีครับผม
ค่ะพี่น้องก็มาเบิ่งเลขพ่อหมูกันเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้ฝันเห็นไก่สามตัวฝันว่ารถป้ายแดงทะเบียน5083มาส้นลานว่าซั่นค่ะพี่น้องเอาค่ะแม่หมูก็สิมาสรุปให้เนาะค่ะเนาะว่าเลขเพิ่นมีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะสำหรับเลขพ่อหมูงวดวันที่1สิงหาคม2564เลขพ่อหมูสามตัวมัก983เด้อค่ะพี่น้องเด้อสามตัวมัก983สองตัวเนาะค่ะเนาะหกประตูก็น่าสิเป็น9383แล้วก็98เด้อค่ะพี่น้องเด้อแม่หมูก็สับสน ค่ะ เพิ่นมัก983เด้อค่ะพี่น้องเด้อสามตัวตัดเล่นสองตัวนะคะหรือว่าหมุนหกประตูจะเป็น9383เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็ทะเบียนรถนะคะ ป้ายแดงที่ขับมาชนร้านก็จะเป็น 50 แล้วก็ 83เด้อค่ะเด้อ เอาค่ะ สรุปให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ความฝันของพ่อหมูงวดวันที่ 1นะคะ แม่หมูกับยังบ่ทันได้แน่ใจดอกพี่น้อง ได้ยินตั้งแต่ข่าวลือว่าวันที่ 1 สิงหาเพิ่นสิเลื่อนการออกฉลากออกไปเนาะค่ะเนาะ แต่จั่งใดก็ลองเบิ่งกันไปซะก่อน ยังบ่แน่นอนพอปานใดดอกมั้ง คิดว่าน่าจะได้ออกหรือจั่งใดก็เบิ่งกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่หมูเอามาฝากพี่ตอนน้องเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สนับสนุนให้อุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ร่ำรวยร่ำรวยคือเก่า พบกันกับแม่หมูในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ